สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนอะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ จะพยายามทำคลิปไม่ให้มันยาว จะได้ ง่ายๆกระชับแล้วก็รวดเร็วนะคะ วันนี้จะเป็นการ <coughs> สอนวิธีการ เพิ่มห่วงนิตติ้งและลดห่วงนิตติ้งนะคะ มาเริ่มกันที่การเพิ่มห่วงก่อนแล้วกันนะคะ การเพิ่มห่วงนี้จะเป็นการทำให้ชิ้นงานมีความกว้างมากขึ้นจะใช้ในกรณีถ้าเราจะทำหมวก อย่างเช่นตอนนี้นี่ปุ๊กถักหมวกใช่ไหมคะ เริ่มต้นชิ้นงานอาจจะสักประมาณ 80 ห่วง อันนี้ยกตัวอย่างนะ อย่ามาเอาตามนะคะ เคยสอนวิธีการนับห่วงไปแล้วว่าจะใช้ห่วงจำนวนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับขนาด แล้วก็ ความใหญ่ความเล็กของไหมพรมนะคะ เพราะฉะนั้นวัดลองถักดูนะคะ ถักดูสัก 10 ห่วงก่อน แล้วดูว่า 10 ห่วงความยาวเท่าไหร่ แล้วคำนวณเทียบบัญญัติไตรยางศ์ดูว่าถ้าจะใช้ความยาว ตามขนาดของหัวเราเนี่ยจะต้องใช้กี่ห่วงนะคะ โอเค ทีนี้การเพิ่มห่วงเนี่ยจะเป็นการทำให้ชิ้นงานเนี่ยจากฐานแคบ มีความกว้างมากขึ้นนะคะ การเพิ่มห่วงทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นการถักนิดอย่างเดียว เพราะฉะนั้นปูจะยกตัวอย่างในการถักนิดนะคะ การถักนิด ไหมพรมอยู่ด้านขวามือถูกต้องไหมคะ ตอนนี้ ถ้าเราถักต่อไปก็จะเป็นนิดปกติ อย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราต้องการจะเพิ่มห่วงเข้ามาตรงกลางระหว่างตรงนี้นะคะ เราใช้วิธีการ พันไหมพรมจากด้านหลังอ้อมมาด้านหน้า 1 ครั้งโดยที่ไม่มีการถัก นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ถักชึบ อุ้ยเดี๋ยวนะคะ เกี่ยวไหมไม่ดี โอเค เห็นไหมคะว่ามีห่วงเพิ่มมา2ห่วง ตรงนี้จะเป็น ตรงกลางนี้จะเป็นห่วงที่เราคล้องไว้เฉยๆ ทีนี้ถ้าเราคล้องห่วงไว้เฉยๆใช่ไหม ชิ้นงานมันจะโบจะเป็นรูหรือเปล่าคะพี่ ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าพอเราถัก วนมาอีกรอบหนึ่งจนมาถึงห่วงนี้ มันก็จะ ชิ้นงานมันก็จะถูกเขาเรียกอะไรอะเพิ่มห่วงไปโดยอัตโนมัติ ช่องตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับช่องปกตินะคะ ทีนี้การลดห่วงทำยังไง การลดห่วงคือการรวบห่วงเข้าด้วยกันนะคะ การรวบห่วงเข้าด้วยกันก็ง่ายๆเลย น้องต้องการลดห่วง ตรงนี้2ห่วงต้องการจะทำให้เหลือห่วงเดียว เอาไม้สอดเข้าไปเลยค่ะ2ห่วง ชึบ เห็นไหมคะ พันไหม1ครั้ง ลอดออกมาชุบเห็นไหมคะสองห่วงกลายมาอยู่ในห่วงเดียวแล้วเห็นไหม ทีนี้ถ้าเราทำไปเรื่อยๆชิ้นงานก็จะแคบลงนะคะก็จะแคบลงวิธีการลดห่วงตรงนี้ใช้สำหรับการปิดชิ้นงานในการทำหมวก หรือว่าจะปิดชิ้นงานในการทำอะไรก็ได้ที่ต้องการจะทำให้ห่วงจากเยอะๆเหลือห่วงน้อยๆนะคะ ทีนี้สำหรับวันนี้เราสอนกันที่การเพิ่มห่วงแล้วก็การลดห่วงเนาะส่วน ใครมีคำถามอะไรหรือสงสัยอะไรนะคะให้โพสต์ข้อความไว้ใน แฟนเพจจะง่ายที่สุดเพราะว่าพี่จะเช็คในแฟนเพจมากกว่าใน YouTube นะคะน้องๆบางคนโพสต์ใน YouTube ก็นานๆกว่าพี่จะเข้าไปเช็คทีต้องขอโทษด้วยโอเคถ้ายังไงก็ตามเข้าไปดูนะคะ Pookie Knit and Crochet Stuff สำหรับวันนี้ลากันไปเท่านี้สวัสดีค่ะ